วิธีที่จะทำให้เราดูหนุ่มขึ้นแล้วก็หล่อขึ้นได้ทันที อย่างแรกที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือสีไหนที่มันทำให้หน้าของเราเนี่ยมีออร่าอาจารย์เป็นคนที่เป็นโทนเย็นมันก็จะทำปฏิกิริยาลบกับสีที่มีสีเหลืองผสมในสีหรือสีโทนร้อนพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยหน้าเราจะแก่ทันทีเลยเป็น 10 ปีนะครับเกิดเราใส่เฉดสีของเราเนี่ยหน้าเราจะเด้งปังขึ้นมานะครับอ่อนขึ้นเป็น 10 ปีบางทีผู้ชายเราเนี่ยเราไม่ได้ค่อยใส่ใจของเรื่องของสีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันควรใส่ใจมาก เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแต่งหน้าหรือใส่อะไรมากมายเหมือนกับผู้หญิงดังนั้นสีเนคไทสีเสื้อมันจะช่วยมากๆเลยในด้านของจะทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูหนุ่มขึ้นดูดีขึ้นหล่อขึ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยแก่นะฮะใส่เมื่อสีเป็นสิ่งแรกที่สายตาเห็นสมมติว่าอาจารย์ใส่สีนี้ไปเนี่ยเหมือนไม่สบายเลยถ้าไปจีบสาวเขาอาจจะไล่ให้ไปหาหมอก่อนที่จะมาจีบกลัวว่าติดเชื้อข้อสองคือเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนสไตล์ไหนการที่จะเลือกเสื้อผ้าเช่น สมมุติว่าคุณเป็นพวกคนที่มีสไตล์ที่เรียกว่าสไตล์คลาสสิกคนคลาสสิกเนี่ยจะไม่ชอบลายเยอะงั้นเวลาคุณเลือกซื้อเสื้อผ้าเนี่ยคุณเห็นเพื่อนใส่เพื่อนคุณอาจจะเป็นสไตล์ dramatic เขาก็จะใส่แบบหนึ่งเขาอาจจะชอบลายดอกลวดลายที่มีเยอะๆมีปริ้นอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาถึงจะใส่มั่นใจแต่ถ้าไปซื้อเสื้อแบบเป็น plain คือไม่มีลายเนี่ยเขาจะรู้สึกใส่ไม่มั่นใจแต่ว่าอาจจะตรงข้ามกับคุณไปใส่แบบเสื้อลายดอกๆนั้นนะคุณใส่แล้วคุณจะไม่มั่นใจเลยงั้นพวกนี้มันก็จะช่วยนะให้เสริมความมั่นใจคืออย่าลืมว่าความมั่นใจนั่นคือความหล่อนั่นเองถ้าคุณใส่แล้วคุณรู้สึกไม่ใช่ตัวคุณไม่มั่นใจเนี่ยเพราะคุณไม่รู้สไตล์คุณหุ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งถือว่าเป็น perfect ก็คือบริเวณอกใหญ่แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูถือว่าเป็นหุ่นที่ perfect สำหรับผู้ชาย ถ้าคุณเป็นหุ่นแบบเนี้ยคุณใส่เสื้อผ้ายังไง คุณก็ดูดีได้สองก็คือว่าหุ่นที่เรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมคือหน้าอกใหญ่หรือว่าขาเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูแล้วว่าโอเคเราจะใส่ยังไง ถ้าเกิดขาเล็กมากๆเราไปใส่ skinny มากๆเล็กมากๆแล้วข้างบนโคร่งๆเนี่ยมันก็ดูไม่ได้เรื่องเลยเราก็จะดูว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นทรงเนี้ยเราจะใส่ยังไงรูปทรงแอปเปิลที่มีพุงอย่างเงี้ยบางใหญ่อย่างเงี้ยครับเราจะหาเสื้อผ้ายังไงใส่เช่นเกอาจจะต้องหาเสื้อแจ็คเก็ตมาใส่ที่มันมี patch เพื่อจะเสริมให้ดูว่าอกใหญ่ขึ้นนะครับมันจะได้ไปลดพุงอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับของการแต่งตัวของผู้ชายเนี่ยคือเราต้องแต่งให้เป็น man นะครับก็คือต้องให้มีหน้าอกนะครับแต่งไงก็ได้ให้มันมาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูว่าพูดง่ายๆอันนี้เทคนิคในการถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะต้องแต่งยังไงเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในการที่เราเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรเลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างไรที่จะมาเสริมทำให้เราดูสร้างภาพลวงตาให้เหมือนกับเราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสี่นะคือการที่เราแต่งตัวเนี่ยให้เสื้อผ้ามันพอดีตัวกับเรา เป็นข้อที่สำหรับอาจารย์นะเห็นบ่อยที่สุดที่ทำให้ลุคของผู้ชายเนี่ยดูไม่โอมากๆเลยนะครับก็คือเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ในด้านเสื้อผ้าพอดีตัวเกงเยอะเกงที่ยาวมากเวลาใส่แล้วตกมาอะไรเงี้ยหรือว่าตัวใหญ่โคร่งมาก หรือว่าตัวเล็กมากใส่บีบจนเป็น stocking อะไรเงี้ยนะครับมันไม่โอเคเลยมันทำให้คุณดูไม่โอเค ไม่หล่อคุณปรับข้อนี้ได้นะอาจารย์บอกเลยว่าลุคคุณจะดีขึ้นทันทีเลย 200%ข้อที่5เนาะ grooming ด้านของทรงผมให้เข้ากับรูปหน้า เรามีรูปหน้าไงจะใช้ทรงผมยังไงนะครับในด้านของการดูแลนะครับขนคิ้วนะครับขนจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ดูแลซึ่งมันไม่ควรที่จะโผล่ให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะช่วยเราให้เราหล่อคนอื่นครับเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มันก็วันนี้สั้นๆแค่นี้